เป็นผู้ครอบครองนะครับนั้น ห้าอย่างที่เลือกมาในวันนี้ที่พระเยซูพูดถึงพระองค์เองครับอย่างแรกคือพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้สร้าง พระเยซูเป็นพระเจ้าผู้สร้างอย่างที่สองพระเยซูเป็นผู้รับใช้ ของพระเจ้าเราคิดเป็น step นะพระเจ้าสร้างมาแล้วแล้วมนุษย์ล้มลงในความบาปพระเจ้ามีแผนการส่งพระเยซูมาใช่ไหมครับพระเยซูเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับแล้วก็ต่อมา พระเยซูเป็นทางเดียวไปถึงพระเจ้า ทำไมพระเยซูต้องเสด็จมาเพราะว่ามนุษย์ได้สับสนมีทางเลือกหลายอย่างแสวงหาพระเจ้าอยู่แต่ไปไม่ถูกทางพระเยซูเป็นทางเดียวที่จะพาไปถึงพระเจ้า หลังจากนั้นพระเยซูบอกว่า พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดีก็คือจะนำมนุษย์เนี่ย ไปถึง พระเจ้าพระเยซูก็เป็นผู้เลี้ยงที่ดีแล้วก็ตายในเราไม้กางเขนแล้วก็อย่างที่ห้าคือพระเยซูทรงเป็นผู้ ครอบครองพูดถึงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในวันสุดท้ายนั้นพระเยซูจะเป็นผู้พิพากษาตัดสินดังนั้นชีวิตของมนุษย์เนี่ยคือเกิดขึ้นและล้มลงในความบาปแล้วคุณจะหาทางออกได้ยังไงคุณจะเลือกอะไรแล้วใครจะเป็นที่พึ่งของคุณแล้วปลายทางจริงๆเนี่ยคุณจะไปที่ไหน ถ้า นรกสวรรค์มีใครเป็นเจ้าของสวรรค์ใครที่อยู่นรกคุณอยากจะไปที่ไหนแล้วใครจะเป็นคนตัดสินว่าคุณจะไปนรกหรือไปสวรรค์นั่นคือพระเยซูเป็นผู้ที่ครอบครองแล้วก็ พิพากษาตัดสินเราที่เชื่อเนี่ยเราได้ไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าแล้วแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักกับพระเยซูมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะอธิบายหรือตอบ
อาเมน
คนที่ไม่รู้จักเนี่ยให้ได้อย่างชัดเจนให้เขาได้รับข่าวประเสริฐที่แท้จริงและเขาจะได้รับความรอด ที่ข่าวประเสริฐเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีคนที่เชื่อนั้นไม่ได้ขาดอะไรเลยไม่ขาดทุนอะไรเลยมีแต่จะได้กำไรแต่
แมน อาเมน
การประกาศการสื่อสารเนี่ย ผ่านทางเราที่คริสเตียน เราต้องประกาศอย่างชัดเจนต้องไม่หลงทางพาคนให้ไปถึง พระเยซูให้ได้ อย่าพาคนไปถึงจันทยุทธไม่ต้องไปประกาศ ไม่ต้องไปประกาศพี่น้องคริสเตียนคนใดคนหนึ่งมาดูชีวิตของคนนั้นสิอะไรเงี้ยแค่เป็นคำพยานเฉยแต่ให้พาไปถึงพระเยซูที่ตายแทนคนบาปบนไม้กางเขนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นขึ้นมามีชัยชนะเหนือความตายผู้เชื่อทุกคนก็จะอยู่
เมน อาเมนค่ะ
ในพระเยซูแล้วก็ไปถึงแผ่นดินสวรรค์ ได้ เรียกว่าอะไรนะได้ ตั๋ว ที่จะไปสวรรค์แล้ว ผ่านทาง
พระเยซูคริสต์
พระเยซู นะครับรับตั๋วไปสวรรค์เมื่อถึงเวลาก็ไป ได้เลย นะครับอยากจะไปหรือยัง ยัง ด้วยอยากจะไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนครับเราจะใช้เวลานี้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับพระนามของพระเยซูความเป็นพระเจ้านะครับ นำพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้มาได้ แต่ยังเราคิดถึงพระเจ้า ถ้าเราคิดถึงพระเจ้าคิดถึงพระเจ้าบริสุทธิ์ที่เป็นพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับในพระธรรมสดุดี บทที่8ได้พูดอย่างนี้นะครับที่เราสามารถอธิษฐานได้ขอบคุณพระเยซูได้นะครับ ในสมัยสดุดีนั้นพระเยซูยังไม่เสด็จมาแต่สมัยเรานั้นพระเยซูเสด็จมาแล้ว ในพระธรรมสดุดีผู้เขียนสดุดีได้บอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการ คือคนที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยเราจะนมัสการพระเจ้า องค์เดียวเราจะไม่นมัสการพระอื่นครับโดยปากของเด็กอ่อนและทารกพระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพื่อคู่อริของพระองค์เพื่อระงับยับยั้งศัตรูและผู้กระทำการแก้แค้นชีวิตของเราที่อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเราเป็นป้อมปราการของเราครับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเช่นนั้นเมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นสีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างและพระเจ้ายิ่งใหญ่เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีและสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขาพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามพระฉายาของพระองค์พระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพระองค์ คือฝูงแกะและฝูงวัวทั้งสิ้นทั้งสัตว์ป่าด้วยตลอดทั้งนกในอากาศปลาในทะเลและอะไรต่างๆที่ไปมาอยู่ตามทะเลสรรพสิ่งนั้นเป็นของพระองค์ครับข้าแต่ องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนัก ทั่วแผ่นดินโลก อยากให้เราตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าด้วยการคิดถึง ความเป็นพระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างพระเยซูทรงเป็นผู้รับใช้ ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเยซูทรงเป็นทางเดียวที่จะนำมนุษย์นำเราทั้งหลายไปถึงพระบิดาเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีในชีวิตของเราและพระเยซูทรงเป็นผู้ครอบครองที่จะพิพากษา ตัดสินในวันสุดท้ายและเราทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์จะไม่ได้รับความละอายใดๆเลยจะไม่ได้ถูกพิพากษาลงโทษแต่จะได้รับการพิพากษาให้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะครับ ขอเชิญพี่น้องทุกคนยืนขึ้นนะครับเราจะใช้